กราบเรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอรายงานเรื่อง ทีม work หรือการทำงานเป็นทีมนั่นเองค่ะ เชิญรับชมการนำเสนอได้เลยค่ะ
หนึ่ง บทนำ หนึ่งในการวัดประสิทธิภาพที่สำคัญที่สุดในชีวิตธุรกิจ คือ ทักษะส่วนบุคคลของพนักงานที่ใช้ในองค์กร สามารถชี้ให้เห็นว่าทักษะส่วนบุคคลที่สูงขึ้นจะเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และความสำเร็จอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ณ จุดนี้การทำงานเป็นทีม ถือเป็นประเด็นหลักที่ต้องพิจารณาควบคู่กับทักษะส่วนบุคคล ทักษะส่วนบุคคลไม่สามารถส่งผลเชิงบวกต่อประสิทธิภาพและความสำเร็จในทุกองค์กรได้ บางองค์กรที่ทักษะส่วนบุคคลมีจำกัดยังสามารถบรรลุเป้าหมายขององค์กรได้ ด้วยการมุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม สอง การทบทวนวรรณกรรม สองจุดหนึ่ง แนวคิดของทีมและการทำงานเป็นทีม แนวคิดทีมมักใช้ตรงกันกับแนวคิดเรื่องกลุ่ม มีการกำหนดคำจำกัดความมากมาย เพื่ออธิบายแนวคิดของทีมในวรรณกรรม แม้จะพบความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างคำจำกัดความ แต่ก็สังเกตว่าคำจำกัดความเหล่านี้สื่อถึงประเด็นทั่วไปหลายประการ คำจำกัดความบางส่วนมีดังต่อไปนี้โดยย่อค่ะ ทีมคือกลุ่มบุคคลที่ควบคุมความสัมพันธ์ภายในขอบเขตองค์กร ทีมซึ่งพึ่งพาอาศัยกันและกันในภารกิจแบ่งปันความรับผิดชอบในผลลัพธ์ และสมาชิกยอมรับตนเองในระบบสังคมขนาดใหญ่ตั้งแต่หนึ่งระบบขึ้นไป ภายในระบบสังคมทั้งหมด ทีมคือหน่วยงานของคนตั้งแต่คนสองคนขึ้นไป ที่มีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะประสานงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เฉพาะ มีองค์ประกอบหลักสามประการในแนวคิดของทีม ประการแรกคือเพื่อให้สามารถพูดถึงการมีอยู่ของทีมได้จำเป็นต้องมีคนอย่างน้อยสองคนขึ้นไป ประการที่สองคนในทีมควรทำงานร่วมกันในการมีปฏิสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ประการที่สามสมาชิกในทีมควรทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน นักวิจัยบางคนได้เปิดเผยความแตกต่างบางประการระหว่างแนวคิดของทีมและแนวคิดของกลุ่ม กิสเซนบัสและสมิธ หนึ่งเก้าเก้าสาม ให้นิยามความคิดของทีม เป็นกลุ่มเล็กๆ ที่เป็นหุ้นส่วนและมีความรับผิดชอบต่อวัตถุประสงค์ร่วมกันและอุทิศตนเพื่อบรรลุเป้าหมาย นอกจากนี้ทีมยังประกอบด้วยคนที่มีทักษะที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
มอร์แมนและคณะ นิยามทีม หมายถึง กลุ่มบุคคลที่มารวมตัวกันเพื่อผลิตและให้บริการในลักษณะเดียวกัน โดยทั่วไปสมาชิกในทีมจะแบ่งเป้าหมายและทำงานทั่วไปให้สำเร็จเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สมาชิกในทีมต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันในการบรรลุวัตถุประสงค์ และมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ทีมก็เช่นกัน กำหนดว่าการรวมเข้ากับสมาชิกคนอื่นๆถือเป็นความรับผิดชอบของสมาชิกแต่ละคน และสมาชิกมีความรับผิดร่วมกันสำหรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ชอว์และไบเล่ย์อธิบายว่า ทีมเป็นกลุ่มบุคคลที่รับเอาการพึ่งพาซึ่งกันและกันในงานต่างๆ และแบ่งความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่ควบคุมความสัมพันธ์ของขอบเขตองค์กร และปรากฏตัวภายในระบบสังคมทั้งหมด ซึ่งผู้อื่นรับรู้ในลักษณะเดียวกัน การ์เนอร์กล่าวไว้ คำจำกัดความของการทำงานเป็นทีมของซาลัส เน้นย้ำถึงการจัดตั้งขึ้นโดยธรรมชาติและเกิดขึ้นซ้ำๆ ซึ่งส่งผลต่อผลลัพธ์การปฏิบัติงาน การทำงานเป็นทีมถูกมองว่าเป็นกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ ความมุ่งมั่นขององค์กร องค์กรต้องการความมุ่งมั่นเพื่อความอยู่รอดและบรรลุวัตถุประสงค์ นอกจากนี้ องค์กรควรลงทุนในกำลังคนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เหล่านี้ นอกจากนี้ควรรักษาทรัพยากรบุคคลที่พัฒนาและลงทุนไว้ในองค์กรในงานวิจัยบางชิ้น พนักงานที่มีความมุ่งมั่นต่อองค์กรสูงจะพบกับประสิทธิภาพที่สูงกว่าพนักงานที่มีความมุ่งมั่นต่ำกว่า เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร พบว่าพนักงานที่มีความมุ่งมั่นมากขึ้น มีความพึงพอใจสูงกว่า ดังนั้น อัตราการขาดงานและการลาออกของพนักงานจึงต่ำกว่า
สองจุดสาม นะครับ ผลงาน ประเด็นด้านประสิทธิภาพในวรรณกรรมแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ประสิทธิภาพส่วนบุคคลและระดับองค์กร ผลงานอาจมีหลายปัจจัยที่ต้องจับในระดับนี้ สำหรับองค์กรที่แสดงประสิทธิภาพในระดับสูงตัวอย่างเช่น โครงสร้างองค์กรที่ยืดหยุ่นเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของการสื่อสารภายในองค์กร สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของการสื่อสารภายในคือการสนับสนุนการจัดการภายในองค์กร พนักงานที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้จัดการ มีสมาธิและประสิทธิภาพในการบรรลุเป้าหมายขององค์กรที่สูงขึ้น เหตุผลหลักในการเลือกประสิทธิภาพที่มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีมคือ เพื่อให้แน่ใจว่าบรรลุวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ พร้อมผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้น จึงมีการสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นพร้อมกับภารกิจ กล่าวอีกนัยหนึ่งนะครับก็คือทีมที่มีประสิทธิภาพสูงจะเผยให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่เป็นทีมโดยการสร้างกฎเกณฑ์และบรรทัดฐานของตนเองเมื่อเวลาผ่านไป ทีมที่มีประสิทธิภาพสูงจะส่งผลเชิงบวกต่อประสิทธิภาพรวมถึงแรงจูงใจของสมาชิก สองจุดสี่ นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างการทำงานเป็นทีม ความมุ่งมั่นขององค์กร และแนวคิดผลการปฏิบัติงานขององค์กร ความสำเร็จนะครับขององค์กรไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเพิ่มขีดความสามารถของพนักงานให้สูงสุด แต่ยังขึ้นอยู่กับพนักงานที่ได้รับการส่งเสริมให้มุ่งมั่นต่อองค์กรด้วย ด้วยรายงานที่มีทักษะความมุ่งมั่นของพนักงาน คือเกณฑ์สำคัญสำหรับความสำเร็จขององค์กร เพื่อให้มั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จ องค์กรจำเป็นต้องให้ความสำคัญทั้งผลการดำเนินงานทางเศรษฐกิจและสังคม และการลงทุนในความภักดีของพนักงาน แทนที่จะต้องร้องเรียนจากพนักงาน ความมุ่งมั่นต่อองค์กรของพนักงานในระดับสูงหรือต่ำ ถือเป็นเครื่องมือเบิกทางที่สำคัญสำหรับความสำเร็จขององค์กร ด้วยเหตุนี้ความมุ่งมั่นของพนักงานที่มีต่อองค์กรจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกภาคส่วนขององค์กร ในแง่ของภาคส่วนด้านสุขภาพ แนวทางของทีมสหสาขาวิชาชีพ คือการหาวิธีร่วมมือกันเพื่อกำจัดการทำซ้ำและช่องว่าง ในการบริการของสมาชิกของวิชาชีพด้านสุขภาพ โดยไม่กระทบต่อภารกิจที่สำคัญ กิจกรรมในภาคสุขภาพส่วนใหญ่นะครับอาจเกิดขึ้นได้ด้วยการระดมพล ด้วยความเต็มใจและพร้อมทรัพยากรมนุษย์ให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร
องค์กรจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อพนักงานมีความมุ่งมั่นต่อองค์กรในระดับสูง ความน่าจะเป็นที่จะแสดงพฤติกรรมเชิงลบ เช่น การขาดงาน การเลิกจ้าง และความล่าช้าในการทำงานของพนักงานที่มีความมุ่งมั่นสูง น้อยกว่าพนักงานที่มีความมุ่งมั่นต่ำกว่า พนักงานที่นำวัตถุประสงค์ขององค์กรมาใช้ และทำงานร่วมกันตามที่คาดหวัง จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กร นอกจากนี้ พนักงานที่มีความมุ่งมั่นสูงกว่าจะแสดงความคิดเห็นเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งนี้อำนวยความสะดวกให้กับองค์กรในการลากสมาชิกพนักงานที่มีคุณสมบัติเหมาะสมขององค์กร เมื่อพนักงานดำเนินการด้วยความเข้าใจในความมุ่งมั่น มันจะสร้างความพึงพอใจและลดความเหนื่อยหน่าย นอกจากนี้ยังนำพาพนักงานปฏิบัติงานโดยประสิทธิภาพที่สูงขึ้น สาม วิธีการระดับการทำงานเป็นทีม ระดับที่พัฒนาโดยสตาร์เซวิตได้รับการแปลเป็นภาษาตุรกีโดยเซเลน เพื่อนำมาใช้ในการศึกษาจำนวนมากได้ยืนยันความถูกต้องและความน่าเชื่อถือเป็นการวัดระดับองค์กรความยุติธรรม แต่ละคำถามใช้มาตราส่วนลิเกิร์ต ห้า จุดโดยให้คะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า โดยที่ตัวเลข หนึ่ง หมายถึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง สอง ไม่เห็นด้วย สาม ไม่แน่ใจ สี่ เห็นด้วย และ ห้า เห็นด้วยอย่างยิ่ง สี่ การอภิปราย การทำงานเป็นทีมสามารถคาดการณ์ในสามารถคาดการณ์ได้ว่าเป็นหนึ่งในการนำบริการด้านสุขภาพไปใช้อย่างมีประสิทธิผล และแอปพลิเคชันที่ใช้ปรับปรุงประสิทธิภาพของพนักงานในองค์กร ที่มีการนำการทำงานเป็นทีมมาใช้อย่างมีประสิทธิผล แนวทางการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเช่น นวัตกรรมของพนักงาน การให้ความมั่นใจในการมีส่วนร่วมในองค์การในองค์กร กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารตามวัตถุประสงค์และอื่นๆสาสามารถมาเป็นแนวหน้าได้
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ